สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับบริษัท WATCHDOG จำกัด
ท่านผู้ชมครับจังหวัดลำปางเป็นแหล่งปลูกกาแฟอาราบิก้าที่มีชื่อเสียง เจ้าของไร่กาแฟในตำบลแจ้ซ้อน เขาให้เราไปพิสูจน์ ว่ากรรมวิธีในการคั่ว เมล็ดกาแฟของเขาเครื่องคั่วนั้นทั้งหน้าตาและวัสดุก็ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนด้วยทำให้ได้กาแฟที่มีคุณภาพและที่สำคัญเขาบอกว่าประหยัดพลังงานได้ด้วยครับ
บรรยากาศที่แม่แจ่มนี่ดีจริงๆเลยค่ะ นอกจากธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แล้ว ที่นี่เขายังมีของดีที่เขาท้าให้เรามาพิสูจน์ นั่นก็คือกาแฟคั่วโอ่งนั่นเอง ใช่ไหมคะคุณโจ้
ใช่ครับ
ว่าแต่กาแฟคั่วโอ่งนี่หน้าตามันเป็นยังไงมันเหมือนไก่อบโอ่งไหมคะ
ต้องไปพิสูจน์ครับผม ไปครับผม
ไปค่ะ
นี่ไงครับ
โอ่งเนี่ยนะคะ
ใช่แล้วครับผม
โอ้ย
โอ่งเนี่ยแหละครับ เครื่องคั่วกาแฟดินเผาสองชั้นของเรา
ทำไมเราถึงใช้โอ่งมาเป็นเครื่องคั่วกาแฟคะคุณโจ้
นี่ไงครับ สมัยโบราณเราใช้หม้อดินในการคั่วกาแฟทำให้ได้กลิ่นรสสีที่ไม่เหมือนใคร จึงเป็นสาเหตุที่เราใช้โอ่งดินสองชั้นในการคั่วกาแฟของทางไร่ของเราครับ
อืม เครื่องคั่วเมล็ดกาแฟนี้ประกอบไปด้วยโอ่งดินจำนวนสองใบโอ่งดินใบใหญ่ซึ่งอยู่ภายนอกจะช่วยดูดและกักเก็บความร้อนไว้ให้มีอุณหภูมิคงที่ประมาณ สองร้อย องศาเซลเซียส ส่วนโอ่งดินใบเล็กด้านในจะติดแกนมอเตอร์เพื่อให้โอ่งหมุนตลอดเวลา และติดใบพายด้านในให้มีความลาดเอียงประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศา ซึ่งช่วยให้เมล็ดกาแฟกระจายตัวและได้รับความร้อนอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังช่วยให้สะดวกต่อการนำเมล็ดกาแฟเข้าและออกจากโอ่งนั่นเอง โดยความร้อนที่ได้มาจากแก๊สซึ่งอยู่ด้านล่าง ในช่วงแรกจะเปิดแก๊สให้แรงจนกว่าภายในโอ่งมีอุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียส จึงลดระดับแก๊สลง ให้เพียงพอต่อการรักษาระดับความร้อนภายในโอ่งให้คงที่ตลอดการคั่วเมล็ดกาแฟ ซึ่งโอ่งคั่วเมล็ดกาแฟนี้สามารถคั่วได้ครั้งละ หนึ่ง กิโลกรัม ใช้ระยะเวลา สิบถึงสิบห้า นาที มีค่าพลังงานทั้งสิ้น ห้าถึงหก บาท โดยมีต้นทุนในการผลิตโอ่งคั่วเมล็ดกาแฟนี้อยู่ที่ หกพัน บาทต่อชุดเท่านั้นเองค่ะ ข้อดีของการใช้โอ่งเป็นเครื่องคั่วกาแฟนี่มีอะไรบ้างคะคุณโจ้
คือจะทำให้ได้เมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพ มีสีที่สม่ำเสมอกัน ไม่หนำซ้ำเนี่ยตรงนี้ยังช่วยประหยัดพลังงานด้วย คุณสมบัติของโอ่งเนี่ยจะช่วยรักษาความร้อนของที่อยู่ในโอ่งนะครับให้สม่ำเสมอ
ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องใช้พลังงานจากแก๊สเพิ่มมากขึ้น และเกิดเปรียบเทียบกับเครื่องคั่วกาแฟที่เป็นพวกสแตนเลสหรือสมัยใหม่เนี่ย
ค่ะ
ทั่วไปก็จะมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทขึ้นไป
โอ
นะครับ สังเกตไหมค้รับว่าจะแตกต่างกันมาก
แล้วทำไมเราถึงจะต้องมาคิดค้นประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆที่มันช่วยในเรื่องของพลังงานนะคะ
ก็เมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับเราได้มาอยู่ตรงนี้เนาะเรามาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับเราเห็นความสมบูรณ์ของธรรมชาติเราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้คล้ายๆกับเกิดการอนุรักษ์ให้กับพื้นที่ตรงนี้ได้บ้างนะครับเนาะเราก็เลยคิดว่าเออใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการตากเมล็ดกาแฟทุกๆ process ที่เราทำอยู่เนี่ยเราก็เลยเริ่มคิดค้นอุปกรณ์ต่างๆในการตากกาแฟของเราประจวบกับตรงนี้มันอยู่บนดอยความสูงจาก หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลซึ่งค่อนข้างที่จะสูงการส่งกระแสไฟฟ้ามาใช้ที่นี่นะบางทีก็ยังอาจจะมีการขัดข้องบ่อยดับบ่อยแล้วเกิดเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็จะทำให้มีปัญหาในการทำงานในการ process ที่เราทำงานสโลแกนของเราเลยเนี่ยที่คิดขึ้นมานี่คือถูกและดี
การคั่วกาแฟด้วยโอ่งดินช่วยทำให้กาแฟคั่วมีสีที่สม่ำเสมอ กลิ่นดี รสดี ต้นทุนต่ำ และที่สำคัญประหยัดพลังงานไปได้มากด้วยภูมิปัญญาของคนไทยเรานี่เองค่ะ